อง เออน้ำกำลังนิ่งกำลังอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อือหอยจุบเต็มเลยดิพี่ชาย อืมพู้นน่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันโอ้ปีนี้ หอยขัวน่าสิหลายนะหอยลงดินนะพี่น้อง นี่ นี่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 โอ้ยพี่ หอยจุบ อันนี้หอย ธรรมชาติได้หอยไหนาค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังสิมาลง ลงห้องลงผามาละพุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะ น่ะ แล้วพี่น้องพุ่นน่ะ น่ะอุ้ยพุ่นพุ่น พี่พี่พี่ พุ่นน่ะโอ้ นี่นี่นี่โอ้ยพี่ พี่น้อง ว่าใหญ่เลยน่ะ หอยจูบงามงามพี่น้อง อีกำลัง น่ะ โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ยปีนี้หอยขัวที่มันสิหลายเด้อพี่น้องเด้อพุ่นหอยจูบหอยหยังพุ่นน่ะโอ้ยพี่ พุ่นโอ้ยพี่ไปเบิดเลยพี่น้องเดี๋ยวเก็บก่อนเด้อบัดนี้หอย ไปต้มจุบแหน่จักบาทสองบาทนะพี่น้อง อื้อหลายแท้ เพิ่นกำลังสิลง กำลังสิลง ลงอันหยังก็ลงน้ำลงทับลงพื้นล่ะพี่น้องเนาะน้ำมันจอดหมดแล้วพี่น้องคะ เออ โอ้ยลุยก่อนวันนี้มีโอ้ยมีหัวใหญ่นะครับนี่ โอ้ยหัวใหญ่ พี่พี่น้อง สิได้จุบไปจับอยู่ตัวละเนาะ โอ้ย โอ้ จุบกัน ว่าตัดอิหยังล่ะ โอ้ย โอ้ปีนี้มีลุ้นมีลุ้นเด้อพี่น้อง ปีว่ามีหอยขัวบ่ค่อยหลายแล้วปานนี้มัน ปีนี้หอยจุบหลายแท้ นะ นี่ตัวน้อยใหญ่ๆพี่น้อง หอยจูบ ปีนี้หอย หอยเขาง่ายหลายคักแท้พี่น้องจ้า นี่ที่เอามาของหันพี่น้อง อืมอยู่ในเสือเนี่ย เอ้ยปีนี้ หลายแน่นอนหอย อืม เอาสองหม่อง พ่ออ้อมเหรอพี่น้องนะ น่ะมีตัวน้อยใหญ่ๆ อืม ตัวน้อยใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ยเมื่อละบาดนี่ แล้วแรงแล้วง่ายวันพี่น้อง นี่แล้วแรงแล้วง่ายพี่น้องบัดนี้ อืม ไปเฮาเมื่อ